อ้าวนึกว่าไปขายน้ำเต้าหู้แล้วซะอีกนะเนี่ยเย็นแล้วนี่
<laughs> ข้าพาลูกค้ามาให้ครับท่าน จะซื้ออะไร มะม่วง ในฤดูแบบนี้มะม่วงเรามีไม่มากนักถ้ามะขามน่ะพอมีหากอยากซื้อจงตอบคำถามมาก่อน จะเอาไปจิ้มกับอะไร คงจะเป็นพริกกับเกลือครับ <laughs> จะเอาไปจิ้มกับพริกเกลือเนี่ยนะ ไม่ได้เรื่องมาก
เราไม่ขายหากท่านไม่นำไปจิ้มกับกะปิตามะนาว
ทำไมเมียท่านพูดอย่างนั้น
ไอ้ควายเอ้ยน้ำปลาหวานน่ะเคยกินไหม
อย่าถือสาเลยเธอพูดเรื่องจริง เมียท่านนี่ปากจัดยิ่งนักปากร้ายสมคำล่ำลือแค่ไม่กินน้ำปลาหวานถึงกับโดนด่าว่าไอ้ควายมันน่านักมันน่าตบให้ไฟหลุดท่านทำการค้าอย่างนี้ได้ยังไงกันลูกค้าก็หนีหมดท่านควรจะอบรมเมียท่านบ้างนะ แล้วสัญญาที่ทำกันไว้ล่ะ ท่านไม่กลัวว่าข้าจะถอดถอนหรือยังไงทั้งหมูปิ้งข้าวหลามปลาส้มแล้วก็ของขึ้นชื่อตูดไก่อีกจะเอายังไง ยกเลิกให้หมด ไม่ต้องคงต้องขายอะไรกันละ มึงกล้านะ ด่าเมียกูซะยับ ยังจะมีหน้ามาพูดถึงเรื่องสัญญาอีกจะบอกอะไรให้นะ ตูดไก่กูก็ไม่ขาย
ลีโอไนดัสขอสะกิดหน่อย
จะสะกิดหาพ่อเหรอ กูไม่ขาย ตูดไก่ก็ไม่ขายอย่างนั้นเหรอ นี่เอาจริงๆเหรอคิดดูก่อน นับหนึ่ง นับสอง นับสาม เฮ้ย อะไรวะ ดาบกูไม่เอากูก็ไม่ได้จะขายดาบเว้ย กูชักเหม็นหน้ามึงเต็มทีแล้วนะ
โอเคโอเค
วอนหาเรื่องเองนะมึงเดี๋ยวให้ปลาร้าให้ฟรีเลย
อืม เอาเลย
กูไม่กินปลาร้า